The perfect finished work of Jesus Christ has ushered us into the new covenant.
การงานที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์ได้นำเราเข้าสู่พันธสัญญาใหม่
The new covenant connects us to the great inheritance of salvation and the power to live a victorious, purposeful, and fruitful life.
พันธสัญญาใหม่ได้เชื่อมโยงเราเข้ากับมรดกอันยิ่งใหญ่แห่งความรอด และพลังที่จะใช้ชีวิตอย่างผู้ชนะ มีจุดมุ่งหมายและเกิดผล
At Radiate Seminar, you will learn how to access and experience this great inheritance as your heart receives revelation from the Word of God.
ในงานสัมมนากระจ่างครั้งนี้ คุณจะได้เรียนรู้วิธีเข้าถึง และสัมผัสประสบการณ์กับมรดกอันยิ่งใหญ่ เมื่อหัวใจของคุณได้รับการเปิดเผยจากพระวจนะของพระเจ้า
By the power of faith, you will see the manifestations of your God-given inheritance in all areas of your life.
ด้วยพลังแห่งความเชื่อ คุณจะได้เห็นการสำแดงของมรดกที่พระเจ้าประทานให้กับคุณในทุกด้านของชีวิต
Get ready to live the life God meant for you to live.
เตรียมพร้อมที่จะใช้ชีวิตที่พระเจ้าต้องการให้คุณมี
Get ready to release the good fruits you already have in you.
เตรียมพร้อมที่จะปลดปล่อยผลดีๆที่อยู่ในคุณ
Get ready to live in victory and fulfill your purpose.
เตรียมพร้อมที่จะใช้ชีวิตอย่างมีชัยชนะและเป็นไปตามจุดประสงค์ของคุณ
ผมอยากจะชวนทั้งผู้รับเชื่อแล้ว และผู้ที่ยังไม่รับเชื่อนะครับให้มาที่งานนี้นะเพราะงานนี้คุณจะได้คำตอบว่าการใช้ชีวิตคริสเตียนในปัจจุบันนะครับจะต้องดำรงชีวิตยังไง และทุกวันนี้ชัยชนะที่เรามีแล้วนะครับเราจะเราจะใช้ชัยชนะนี้ดำรงชีวิตได้ยังไงในทุกๆวันครับ
ถ้าคุณได้มาตรงนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นคริสเตียนใหม่คริสเตียนเก่า คุณมาเริ่มต้นตรงนี้แหละค่ะไบเบิลทั้งไบเบิลทั้งหมดนะคะทั้งไบเบิลเก่าและใหม่จะรวมอยู่ตรงนี้ทั้งหมดและคุณจะกระจ่างในชีวิตของคุณและคุณจะส่องสว่างพุ่งออกไป คนหลายๆคนรอบด้านของคุณคนทั่วโลกจะมาหาคุณค่ะ
อยากให้ทุกคนนะคะได้เข้ามามีประสบการณ์ในการที่มาสัมมนากระจ่างนี่แหละ แล้วทุกอย่างจะกระจ่างมันจะ bright สิ่งที่เราไม่รู้เราก็จะรู้แล้วเราก็จะเป็นคนที่ออกไปจากสถานที่ประชุมนี้ แล้วเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เราจะเป็นคนใหม่ในพระคริสต์ อาเอเมน